ครับ สวัสดีครับ ช่างต้อมจากช่อง YouTube นะครับ ช่องคนขายสุ่มแฟมิลี่นะครับ นี่จะมาตัดไม้ครับ จะพามาเบิ่งธรรมชาติในป่า ว่าวิธีขั้นตอน กว่าจะได้กรงนกกรงหนึ่งนี่ต้องใช้เวลาหลายขั้นตอน กว่าจะได้กรงนกกรงหนึ่งนะครับ ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบ่อปลาครับ หลายปีแล้วครับ 40 ปีแล้วมั้ง บ่อปลา เป็นบ่อเก่านะครับ ของยายครับ ของแม่ของแม่อีกทีหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นขุดไว้นะครับ ขุดด้วยมือนะครับ สานี่ ขุดด้วยมือ ผัวเอา สมัยแต่ก่อนพ่อใหญ่ก็เป็นนายฮ้อยเนาะครับ เอาควายเอางัวไปขายแถวโคราช ขุดสาถ่าผัวจนได้สาหน่อยหนึ่งครับ ผัวจั่งสิได้มานะครับ สมัยแต่ก่อนเนาะ สมัยแต่ผมบ่ทันเกิดพุ้นละ พามาเบิ่งนะครับ นี่ อันนี้คือไม้ไผ่เหลืองนะครับ ทุกสมัยนี้หาเบิ่งยากครับ บ่ค่อยมีหรอกครับ เด็กน้อยสมัยใหม่ก็บางคนอาจจะบ่รู้ เผลอๆ สมัยเก่า คนเก่าอาจจะบ่รู้ซ้ำบางคนเนาะครับ นี่ก็กกไทรครับ กกไฮ อีสานบ้านเฮาเอิ้นกกไฮนะครับ มาเกิดเองนะครับ ตามธรรมชาติเพิ่น อันนี้คือไม้ไผ่บ้านครับ เหลือบ่หลายแล้วครับ เอาไปสานสุ่ม เอาไปเฮ็ดกรงจนเบิด จนสิบ่เหลือแล้วไม้เจ้าของนะครับ ในป่า นี่ถ้าเขาที่ว่าไปตัดเครือสิรีวิว สิพาไปเที่ยวในป่านะครับ ถ้ามีเวลาก็สิเข้าไปตัดเครือนะครับ แต่ว่าบ่แม่นป่าตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นป่าดอนปู่ตาครับ เป็นป่าน้อย แต่ป่าใหญ่อยู่พู้นครับ อยู่โคก ต้องพาหมู่ไปนำครับ เสียวหลัง อันนี้ครับ ไม้ใส่ขวานครับ ตัด มันจะมีแฮงเหวี่ยงกว่าใส่มีดเนาะครับเนาะ บัดตัดแล้ว ตัดแล้วเดี๋ยวผมจะลงบอกอีกว่าขั้นตอนเหลานะครับ ไปถึงขั้นตอนเหลาเลยนะครับเนาะ ถ้าเหลาแล้วแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ ครับ หลังจากตัดไม้มาแล้วเนาะครับ ผมลัดขั้นตอนมาเลยเนาะ เอามาขั้นตอนสำคัญเลย จากการตัดมาแล้วก็มาผ่ามาเหลาเนาะครับ ครับ เหลาให้มันได้ซ้ำกันครับ4 มิลครับ ทุกเส้นครับ เหลาด้วยมือนะครับ วิธีการเหลาหรือวิธีขั้นตอนผมจะลงคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็น ขั้นตอนสอน จะอยู่ในหันหมดนะครับแต่ตอนนี้เป็น คือมาแนะนำขั้นตอนแรกเลย ขั้นตอนที่ไปตัดใหม่แล้วก็มาเหลานี่ครับขั้นตอนสำคัญ ต้องเหลาให้ซ้ำกันเสมอกันครับ กรงนกมันถึงจะออกมา งามนะครับเนาะ นะครับแค่นี้นะครับเนาะขอฝากช่องนะครับคนขายสุ่ม Family นะครับ เปิดช่องอนุรักษ์ ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของเฮานะครับปู่ย่าตายายเพิ่นสอนมา อนุรักษ์มานะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ